ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของกระผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับในส่วนของสูตร รูด 3 ตัวล่างนะครับวันนี้มาในสูตรรูด 3 ตัวล่างนะครับ ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับส่วนด้านขวามือที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นแนวทางเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมาแม่นมากๆนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันในห้อง VIP ครับนี่เป็นการคำนวณสูตรการวิเคราะห์เจาะลึกที่แม่นมากๆครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับสูตรรูด3ตัวล่าง วันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับผลรางวัลของวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับจะเป็นตัวฟรีคำนวณสูตรในงวดถัดไปครับ สำหรับสูตรรูด3ตัวล่างนะครับผมไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับเนื่องจากมีคนที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรนะครับไปเรียกเก็บเงินไปเรียกเก็บผลประโยชน์นะครับจากสมาชิกทุกคนนะครับผมไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับวันนี้ FC ที่ติดตามผมจะรู้ดีว่าสูตรที่ผมใช้นี้มันแม่นมากๆนะครับสูตร3ตัวล่างมีเยอะแยะมากมายหลายสูตรนะครับผมคัดสูตรที่ดีที่สุดออกมาในวันนี้นะครับเรามาดูกันวันที่ 16 ธันวาคม 2563 สูตรรูด3ตัวล่างที่ได้คือ 678 ครับ ผลรางวัลคือ 30370 นะครับ รูด3ตัวล่างนะครับถ้า3ตัวในแต่ละงวดที่ผมให้นะครับมันไป นะครับมันไป อยู่ในผลรางวัลของ2ตัวล่างไม่ว่าจะเป็นหน่วยหรือ10ท่านจะได้รับผลตอบแทนทันทีครับ วันนี้สูตรรูด3ตัวล่างนะครับ16 ธันวาคม 2563 ผลรางวัลคือ70เห็นไหมครับมี7ครับสูตรรูด3ตัวล่างมาแล้วครับงวดแรกครับต่อไปนะครับผลรางวัลนะครับวันที่30 ธันวาคม 2563 จะตรงกับสูตรรูด3ตัวล่างหรือไม่มาดูกันนะครับสูตรรูด3ตัวล่างนะครับวันที่30 ธันวาคม 2563 คือ789ครับที่คำนวณได้ตามสูตรครับ ผลรางวัลคือ62819นะครับ รูด3ตัวล่างมี9ครับเห็นไหมครับมาพัวพันครับได้รับผลตอบแทนทันทีครับ ต่อไปวันที่17 มกราคม 2564 นะครับสูตรที่คำนวณได้นะครับ3ตัวล่างคือ901ครับ ผลรางวัลคือ39515เห็นไหมครับ มาอีกแล้วครับรูด3ตัวล่างนะครับ 3ตัวล่างนี้จะอยู่ไม่หลักหน่วยก็หลัก10ล่างนะครับเป็นสูตรที่แม่นมากๆโอกาสที่จะพลาดน้อยมากครับ เรามาดูผลรางวัลวันที่16ธันวาคมนะครับ2564นะครับสูตรรูด3ตัวล่างที่ได้คือ678ครับ เห็นไหมครับผลรางวัลคือ307 97ครับ รูด3ตัวล่างเห็นไหมครับมี7ครับมาอีกแล้วครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเอาผลรางวัลวันที่16กุมภาพันธ์2564ครับในส่วนของสูตรรูด3ตัวล่างครับคือ789ครับได้มาตามสูตรครับผลรางวัลคือ603 39เห็นไหมครับมี9ครับ มี9ครับต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาสูตรวันที่1มีนาคม2564ครับสูตรรูด3ตัวล่างที่ได้คือ789ครับ เห็นไหมครับผลรางวัลคือ53873รูด3ตัวล่างมี7ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับต่อไปนะครับผมก็จะเอาผลรางวัลวันที่16มีนาคม2564นะครับมาดูกันสูตรรูด3ตัวล่างวันที่16มีนาเป็นยังไงครับสูตรที่ได้นะครับรูด3ตัวล่างของวันที่16มีนาคือ012ครับ รูด3ตัวล่างนะครับผลรางวัล42219เห็นไหมครับมี1ครับมาอีกแล้วครับ นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7งวดติดๆเข้าให้แล้วครับ เรามาดูสูตรรูด3ตัวล่างวันที่1เมษายน2564ครับ สูตรนี้แม่นมากๆครับเรามาดูครับ1เมษายน2564ครับสูตรรูด3ตัวล่างคือ901นะครับผลรางวัลคือ27005เห็นไหมครับมาอีกแล้วครับ มันแม่นมากๆนะครับสูตรรูด3ตัวล่างผมบอกแล้วว่านะครับรูด3ตัวล่างนะครับที่ผมให้ไปในแต่ละงวดนะครับถ้า3ตัวล่างที่ผมให้ไปในแต่ละงวดนี้ถ้ามันไป มีพัวพันกับหลักหน่วยหลักสิบล่างผลรางวัลในแต่ละงวดท่านจะได้รับผลตอบแทนทันทีครับ นี่คือสูตรรูด3ตัวล่างนะครับที่แม่นมากๆนะครับ ตามสูตรนะครับมันเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นตามสูตรเท่านั้นครับหน้าแรกนะครับยังไม่ถึงหน้าที่2หน้าแรกนะครับเข้าติดต่อกันมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดติดๆครับในส่วนของสูตรรูด3ตัวล่างครับต่อไป นะครับต่อไปก็จะให้ดูหน้าที่2นะครับในส่วนของสูตรรูด3ตัวล่างครับ หน้าที่2นะครับในส่วนของสูตรรูด3ตัวล่างนะครับเรามาดูกัน นะครับ วันที่ 16 เมษายน 2564 ครับในส่วนของสูตรรูด3ตัวล่างที่คำนวณได้นะครับคือ 456 ครับ ผลรางวัลออกมาแล้วครับคือ 78756 เป็นไงครับสูตรรูด3ตัวล่างแม่นมาก มาทั้ง2ตัวเลยครับ 56 มาพร้อมๆกันครับเป็นสูตรที่แม่นมากแล้วผลรางวัลสำหรับใครใช้สูตรรูด3ตัวล่างนี้ ได้รับตอบแทน2เด้งครับ ได้รับตอบแทน2เด้งนะครับ งวดที่9ติดต่อกันแล้วครับ งวดที่9ติดต่อกันแล้วนะครับขออนุญาตสูตรผมไม่ขอเปิดเผยนะครับเนื่องจากคนที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์ในห้อง VIP นะครับหรือไปเรียกเก็บเงินผมก็ขออนุญาตนะครับไม่เปิดเผยสูตรครับงวดที่9ติดต่อกันแล้วครับส่วนงวดที่10นะครับวันที่2พฤษภาคม2564นะครับสูตรที่คำนวณได้นะครับคือ567นะครับผลรางวัลคือ27218นะครับพลาดไปแต้มเดียวนะครับไม่ถึง8นะครับงวดที่10นะครับพลาดนะครับไม่เป็นไรนะครับ วันที่16พฤษภาคม2564นะครับผมยังใช้สูตรเดิมครับ ผมยังยืนยันสูตรเดิมครับผมเชื่อว่าสูตรเดิมยังจะทำงานอยู่นะครับสูตรเดิมเข้ามานะครับ หน้าแรก8งวดนะครับหน้าที่2เป็นงวดที่9งวดที่10พลาดไม่เป็นไรครับ งวดที่11นะครับผมหวังว่าสูตรจะกลับมาเดินเช่นเดิมครับวันที่16พฤษภาคม2564ครับ สูตรที่ผมใช้ยังเป็นสูตรเดิมครับ ผล จากการคำนวณรูด3ตัวล่างที่คำนวณได้ คือ456ครับ คือ456นะครับวันที่16พฤษภาคม2564นี้สูตรรูด3ตัวล่างที่เข้ามาติดๆกัน9งวดติดๆมาพลาดงวดที่10นะครับไม่เป็นไรวันที่16พฤษภาคม2564สูตรรูด3ตัวล่างขอแก้ตัวครับ456จากการคำนวณตามสูตรนะครับที่แม่นมากๆครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับสูตรที่ผมลงให้ในส่วนของรูด3ตัวล่างหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมวันที่16พฤษภาคม2564นี้ในส่วนสูตรรูด3ตัวล่าง ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ